เดินหน่อยก็ได้นะคะ ให้ให้ได้เห็นตัวเครื่อง ปกติเครื่องเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายแบบใช่ไหม แต่เครื่องตัวนี้คือเครื่องทำน้ำดื่มอัลคาไลน์ ที่เนี่ยมันมีสามหัวจ่าย เราสามารถที่จะเป็นน้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นก็ได้นะ แล้วตัวตรงกลางก็คือมารวมกันก็จะเป็นอัลคาไลน์ไง คราวนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพคือทำได้ เก้าจุดห้า สูงสุดละ ถือสูงสุดที่ร่างกายรับได้ด้วยนะ ถ้ามีใครมาบอกเพื่อนๆว่ากินทำสามารถทำได้ด่างมากกว่านี้อย่าไปกินนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเนี่ยดิฉันบอกแล้วไงศึกษามาเนี่ยห้าหกปีแล้วก็กินมาตลอดนะ ไม่ใช่แค่ศึกษานะ กินด้วยเพราะว่ารู้ว่าน้ำด่างดีต่อร่างกายมาก และยิ่งช่วงเนี้ยช่วงโควิด ยิ่งสำคัญมากเลย ถ้าด่างเกิน เก้าจุดห้า คุณหมอก็บอกแล้วว่าอย่าไปกินอันตรายมาก ตับไตไส้พุงเราจะพัง สูงสุดแล้วก็คือ เก้าจุดห้า และดิฉันก็หาเครื่อง เก้าจุดห้า มาให้คุณจนได้นะ เป็นห่วงสมาชิกเรา คราวนี้รู้ได้ยังไงก็อย่างที่บอก มันจะมีกระดาษบอก test pH ไง เดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดู อันเนี้ยน้ำธรรมดา น้ำธรรมดาที่เราซื้อขวด ห้า บาท หก บาท เจ็ด บาท แปด บาทมากินเนี่ย เราใส่ยี่ห้อไม่ได้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวมีปัญหา ไม่อยากมีปัญหา ก็เลยถือโอกาสเอาน้ำธรรมดามาใส่ในนี้ซะ นะ เดี๋ยวจะเทสให้เพื่อนๆดู แล้วก็มีตัวเทสไง เอ่อ เขาห้ามเกินขีดแดง อ่า นี่นะ ขีดแดง ประมาณขีดแดง อ่ะ แล้วก็ไอ้น้ำ น้ำอัลคาไลน์เรากดเลย อยากให้เป๊ะๆไง เนี่ยเป๊ะๆขีดแดงเขา อันนี้คืออัลคาไลน์นะ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ก็จะเอาไอ้เนี่ยแก้วเนี้ยตั้งไว้ ส่วนอันนี้น้ำธรรมดา คราวนี้ตัวเนี้ยไปซื้อได้ทั่วๆไปนะคะเพื่อนๆ มันเป็นตัววัดค่า pH ในน้ำ เราก็จะใส่ขวดละสามหยด กล้องมาใกล้ๆก็ได้ค่ะ นี่ก็สามหยดนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้น้ำทั่วไปเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำอัลคาไลน์เมื่อกี้ดิฉันกดมา หนึ่ง สอง สาม ด่างสีอะไรใช่ไหมงงใช่ไหม นี่ มาดูตัวนี้สเกลเขาจะบอก ถ้าเป็นกรดเนี่ยสีมันจะส้ม ส้มอ่อนลงไปเหลืองเหลืองเหลือง แล้วก็เป็นออกเขียวๆ ถ้าเป็นกลางคือเจ็ด เจ็ดก็จะเป็นสีเขียวนี่เป็น เป็นกลางคือไม่มีอะไรเลยนะ ปลอดภัย แล้วเริ่มจากตรงนี้ก็เป็นด่างนี่เข้มสีม่วงนี่คือด่างมาก ในระดับ เก้าจุดห้า ที่ดิฉันเลือกตัวนี้นะคะ แล้วก็อ่ะมาดูทีนี้มาดูนี่คือน้ำทั่วๆไปเห็นยัง เนี่ยที่เราไปซื้อมากิน ห้า บาท หก บาท เจ็ด บาทเนี่ยอ่ะมาดูสีเทียบสีเห็นไหม เห็นไหม หกจุดห้า หกจุดห้า นี่มาทางนี้ก็เป็นกรดทันทีเลยนะ แต่ถ้ามาเป๊ะตรงนี้จะเป็นด่าง ไอ้เป็นกลาง เป็นกลาง น้ำที่เป็นกลางก็น้ำปลอดภัยที่สุดในร่างกายแล้วนะ แต่ถ้ากินเข้าไปมันก็จะกลายเปลี่ยนสภาพน้ำเมื่อเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ย พอมันเกิดปฏิกิริยาการแปรรูปอาหารข้างในร่างกายเรานี้เป็นโรงงานอย่างหนึ่งนะ แปรรูปอาหาร นี้มันไปเจอปฏิกิริยาในเลือดในตัวเราอะไรเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นกรดได้ ร่างกายคนที่อ่อนแอ ถ้าคุณดื่มน้ำแบบเนี้ยเนี่ยสุ่มเสี่ยงมาก แต่ถ้าเกิดคุณได้กินน้ำด่าง บอกแล้วน้ำด่างเห็นไหม นะนี่ก็จะออกสีนี้นะ นี่ อันนี้นะคะ หมาม่วงเข้มเนี่ย เมื่อกี้เรา test แล้วนะ เรา test แล้วได้ เก้าจุดห้า จริงๆนะสียิ่งเข้ม สีเข้ม นะก็คือความด่าง แต่อันเนี้ยเครื่องเนี้ยบอกแล้ว เก้าจุดห้า เพราะนั้นเนี่ยนี่คือถ้าน้ำด่างในสภาวะแบบนี้โรคโควิด การติดเชื้อต่างๆ ถ้าคุณได้ดื่มน้ำด่าง น้ำด่างจะไปชำระล้างสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ ขายไม่แพงด้วย พยายามอยากให้ทุกคนได้กินของดี อันเนี้ยก็เลยติดตั้งเครื่องให้ ก็สมาชิกใครมีขวดสะอาดสะอาดก็มากรดมากรองตัวนี้ไปลิตรละสิบบาท ก็รีบๆเข้า เพราะว่าเนี้ยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะ ก็มาเอาไป เออกินแบบนี้ได้เลย หรือว่าจะเอาไปต้มหุงต้มต้มยายิ่งดีนะ ใส่กินกับยาหรือละลายยา หรือใครที่มีโรคประจำตัวต้องกินยาบ่อยๆ คุณก็กินคู่กับน้ำด่างจะดีมาก เพราะน้ำด่างโมเลกุลเล็ก มันจะนำพาเอายาเนี่ยซึมเข้าระดับเซลล์ของคุณได้เร็ว กระแสเลือดได้เร็ว แล้วก็อีกอย่างน้ำด่างเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปเติมออกซิเจนในเลือด ถ้าไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้คุณก็ไป search Google ตอนนี้มันโกงกันไม่ได้นะ มันมีผลงานวิจัย มันมีวิจัยโอ้โหตั้งห้า